มันเอาให้อยู่นะ ฟังมันอะ จับบอลให้อยู่นะ ไม่ไปอ่ะ พร้อมไหม เบิ้ลเลยบัส มาต่ำเฮ้ยได้ไหนเทนบัสอ่ะ บัสสอง
ให้พัก30 วิให้พัก
สู้ครับ ผมแพ้ครับ
ผมจะ
มา ร้องนำเพลงชาติครับ
ชื่ออะไรนะ
ผมนายกิติพลพลศักดาครับ
นายวันเฉลิมแป้วประเสริฐครับ
นายธวัชชัยครับ
นายเทวทิตสิทธิพงศ์ครับ
ประเทศไทย
รวมเนื้อชาติไทย
ดัง
เป็นประชารัฐ
ตรงดิตรงดิ
ทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้มวล ด้วยในร่วมไม้
ดังกว่านี้
สมัคร เชติไทยให้รักสงบ
อีกหน่อย
แต่
ถ้รบไม่ขาดเอกราชจะเป็นไทยให้รุ่งดี สละเรือนทุกยามชาติ
ดัง
เริ่มประเทศไทยทวีพิชัยชโย
โอเค